สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องจะมาบอกเลขต่องวดเจ๊ผ้าแดงครับ งวดวันที่ 1 เมษา 67 ครับผม เบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ เลขตอนแรกเพิ่นสิให้เป็นเลขอันนี้มาเลยเด้ ว่าเพิ่นให้มาแล้วล่ะ แต่เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝัน เพิ่นก็เลยว่าเอาเลขฝันไปนำแน่ เพิ่นฝันเห็นหลวงปู่สวงครับ เจ๊ผ้าแดงฝันดีอีกแล้ว บ่แน่เด้ครับ งวดนี้อาจจะมีโชคไปกับเพิ่นคือกัน เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันคืนวันพระ เพิ่นฝันคืนวันพระเด้นี่ แต่ว่าเพิ่นเพิ่งมาบอกให้บ่าวหน่องฟัง เพิ่นบอกว่าหลวงปู่กำเลขให้เต็มมือเลยว่าซั่น หลวงปู่กำเลขให้เต็มมือเลย เพิ่นบอกว่า ซื้อเอา ซื้อเอา เว้าแค่นี้ เว้าสองเทื่อว่า ซื้อเอา ซื้อเอา ตอนแรกลาวก็งงๆ เด้ ตอนแรกลาวก็งงๆ ลาวในความฝันนั่นเด้อ ลาวฝันว่า ในความฝันนั่น ลาวเหมือนกับลาวไปวัด บ่แม่นวัดแหม เหมือนกับไปท่งนา แล้วก็มีกระท่อมน้อยกระท่อมหนึ่ง เพิ่นก็เห็นคือมีผู้เฒ่านั่งอยู่เทิงกระท่อม แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ บัดนี้เพิ่นก็เลยเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ แต่ที่เพิ่นเห็นน่ะ เป็นคือหลวงปู่สวง แต่ว่าบ่ได้ใส่ผ้าจีวร บ่ได้ใส่ผ้าสบงเด้ ใส่เป็นเสื้อสีเขียว ใส่เสื้อสีเขียวแล้วก็มีผ้าขาวพาดบ่า บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า มาหยังล่ะนาง เพิ่นว่า ปกตินี่หลวงปู่สวงลาวจะเว้าแต่ภาษาเขมรเด้ แต่ว่าในฝันน่ะ หลวงปู่เว้าภาษาอีสานชัดแฮงว่าซั่น มาหยังล่ะนาง เพิ่นว่า เพิ่นก็ว่า หนูก็บ่ฮู้คือกัน หนูก็ย่างมาเรื่อยๆ ว่าซั่น หนูก็ย่างมาเรื่อยๆ ก็มาเจอกระท่อมนี่ล่ะว่าซั่น เพิ่นก็เลยว่า เอาซี้ เพิ่นก็ว่า หลวงปู่เด้ เพิ่นว่า เอาจั่งซี้ ลาวก็เอามือนั่นกำขี้เถ้า กำขี้เถ้าที่เป็นกองไฟที่ปู่ลาวก่อกองไฟน่ะ กำขี้เถ้า กำขี้เถ้าแล้วก็ปั้น ปั้น ปั้น เพิ่นว่า เพิ่นก็เอามือมา เพิ่นว่าซี้ เอามือมา เพิ่นก็เอาวางขี้เถ้าแหละที่เพิ่นปั้น ปั้นเป็นก้อนเด้ ปั้นเป็นก้อน เอาขี้เถ้าวาง วาง วางใส่มือ บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า ซื้อเอา ซื้อเอา เพิ่นว่า แต่ว่าสิเป็นจั่งใดบ่ฮู้เด้อ เพิ่นว่าจั่งซี้ ปู่ลาวว่า สิเป็นจั่งใดบ่ฮู้เด้อ ซื้อเอาว่าซั่น พอกำวางใส่มือปุ๊บ เพิ่นก็เลยเอามาเบิ่ง มันขึ้นตัวเลขครับ อยู่ในก้อนขี้เถ้านั่น ขึ้นชัดแฮง แต่ว่าขึ้นแค่สองโต ขึ้นแค่สองโต ชัดแฮง เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เลขที่เพิ่นขึ้น คือเลข 95 ครับ 95 95 ขึ้นในขี้เถ้าน่ะ ชัดแฮงว่าซั่น แต่ว่าขึ้นตัวเดียว โอ้ ขึ้นแค่เลขสองโต คือ 95 เพิ่นก็เลยว่า อันหลวงปู่สิให้โชคหนูบ่ ลาวก็ว่า บ่ฮู้ล่ะ เพิ่นว่า ไปซื้อเอา เพิ่นก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้น บัดนี้เพิ่นก็เลยมานั่งแปลความฝันเพิ่น เพิ่นก็เลยว่า เลขสิเป็นจั่งใดบ่าวหน่องเอ้ย เพิ่นว่า บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยถามเพิ่นว่า แล้วเจ๊แปลเลขตัวใด แต่คันมันก็เห็นเห็นอยู่ กำมันก็เก้าล่ะ มือมันก็ห้าล่ะ เพิ่นว่า แต่ว่าหลวงปู่เจ๊ตีเป็น 8 เพิ่นว่า ถ้าเป็นเลขสามตัวเด้อ เจ๊ตีเป็น 895 895 แต่ที่มันคล้ายกันก็คือ เลขเจ๊ซื้อไว้ เลขเจ๊น่ะ ซื้อไว้แล้วสองหาง สามตัวสองหาง เจ๊ซื้อไว้แล้ว เผอิญมาฝันใส่อีก เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เลขที่เจ๊เพิ่นซื้อไว้เด้อครับเด้อ เพิ่นซื้อไว้ 976 กับ 659 976 กับ 659 อันนี้เจ๊เพิ่นซื้อไว้ก่อนฝัน แล้วบัดนี้เพิ่นมาฝัน ว่าหลวงปู่สวงบอกเลขเพิ่น กำขี้เถ้าให้ เลขเต็มมือเลย เลขชัดแฮงก็คือ 95 แต่ว่าเจ๊ลาวตีเป็น 895 เพราะว่าเพิ่นตีหลวงปู่เป็น 8 เพิ่นว่า ตีหลวงปู่เป็น 8 เลขที่กำในขี้เถ้าน่ะ 95 เพิ่นก็เลยตี 895 ลาวว่าสิซื้อเลขสามหางนี่ล่ะ บ่ซื้อเลขอันอื่นแล้ว อิหยังก็สิบ่ซื้อแล้ว สิซื้อแค่เลขสามหางนี่ล่ะ ลาวว่าลาวซื้อไว้แล้ว ตัวละ 5,000 แต่ว่าเลขในฝันนี่ สิใส่หลายกว่าอยู่ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ สิซื้อทั้งสองโต แล้วก็สิซื้อทั้งสามโต ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ เลขเจ๊ผ้าแดงครับ ตอนแรกเพิ่นให้มาต่องวดซื่อๆ บัดนี้เพิ่นฝันเพิ่นก็เลยเอาเลขฝันนำ เพิ่นว่าจั่งซี้ เอาไปเบิดเลย เลขฝัน บ่แน่เด้ ปู่อาจสิมาให้โชคก็ได้ หรือว่าปู่สิให้มาเป็นปริศนาแบบใด อันนี้ก็บ่ฮู้คือกันเด้อ ลาวก็ว่า ลาวก็บ่มั่นใจว่าปู่ลาวสิให้มาเป็นปริศนาบ่ เพราะว่าปู่กำขี้เถ้าขึ้นมา ปู่กำขี้เถ้าขึ้นมาปั้น แล้วก็ขึ้นมาเป็นตัวเลข ลาวก็เลยว่า ก็ลองคิดพิจารณาเบิ่ง แต่ว่าลาวสิบ่แปลหยัง และลาวสิบ่คิดหลายว่าปู่สิให้เป็นปริศนาอีหยัง ลาวเอาแค่ว่า ปู่เอากับปู่ที่ปู่ให้มานี่ล่ะว่าซั่น สิบ่กลับบ่แปลงอีหยัง เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ก็ลองเบิ่งครับเด้อ เพื่อเฮามีโชคไปกับเจ๊ผ้าแดงเพิ่นครับ งวดวันที่ 1 เมษา 67 เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางไว้ถ้าเปรียบเทียบดอกครับ ผู้มักก็มัก ผู้บ่มักก็ผ่านได้ บ่ว่ากัน แต่ว่าสำหรับเจ๊ผ้าแดง ถืกบ่ถืก ลาวก็เล่นคือเก่า เพราะว่าลาวคนมักเล่น ลาวคนมักซื้อ จั่งใดก็ลองคิดพิจารณาเบิ่งครับเด้อ เลขเจ๊ผ้าแดงครับ เลขสามตัวที่เพิ่นให้มาสองหางก่อนฝันก็คือ 976 กับ 659 เลขฝัน เห็นตัวเดียวก็คือ 95 แล้วตีใส่ปู่เป็น 8 ก็คือ 895 ลองเบิ่งครับ ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ งวดวันที่ 1 เมษา 67 เพื่อเฮามีโชคไปนำกัน เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิลงคลิปให้เบิ่งหลายๆคนครับ เพราะว่าเพิ่นให้เลขมาแล้ว บ่าวหน่องก็อัดไว้แล้วล่ะคลิปนั้น แต่ว่าเดี๋ยวสิค่อยทยอยลงให้เบิ่งนะครับเด้อ งวดนี้ หวังว่าเฮาสิได้รับโชคไปนำกันคือเก่า คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน ก็ขอให้ทุกคนโชคดี มีเงินใช้จ่ายบ่ขาดมือ รับโชคไปนำกัน งวดวันที่ 1 เมษา 67 สวัสดีครับ